สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเรื่องเทพอินาริ หรือเทพอุคาโนมิทามะนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เหตุผลที่พวกเราเลือกทำหัวข้อนี้เพราะเดิมทีพวกเรามีความสนใจเกี่ยวกับเทพเจ้าของญี่ปุ่นอยู่แล้ว และเห็นว่าเทพอินาริและสุนัขจิ้งจอก ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้รับใช้ของเทพอินาริเอง ค่อนข้างเข้าถึงได้ง่าย ภาพลักษณ์ชัดเจน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถจดจำได้ง่าย และมีการนำมาเป็นต้นแบบตัวละครต่างๆ ในสื่อเช่น เกม และอนิเมะ ไม่ว่าใครๆ ก็ต้องเคยเห็น หรือรู้จักเทพอินาริและจิ้งจอกผู้รับใช้ไม่มากก็น้อยค่ะ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับเทพองค์นี้ให้มากขึ้นในวิดีโอนี้กันค่ะ ไปกันเลย
เทพอินาริ เป็นหนึ่งในทวยเทพเก่า ที่ไม่มีต้นกำเนิดจากเทพเจ้าองค์อื่น เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ของการเก็บเกี่ยวธัญญาหาร ข้าว น้ำ สุรา เทพแห่งเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ทั้งยังเป็นเทพผู้พิทักษ์ช่างตีดาบและพ่อค้า ซึ่งเป็นเสาหลักในวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น จึงทำให้เทพอินาริได้รับความนิยมบูชาสูงสุดนั่นเองค่ะ การบูชาเทพอินารินั้นทำโดยการถวายข้าว เหล้าสาเก และอาหารที่ทำจากข้าวและถั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อินาริซูชิ หรือข้าวปั้นห่อเต้าหู้ทอด รวมถึงรูปปั้นจิ้งจอกให้แก่เทพเจ้าค่ะ ลัทธิบูชาเทพอินารินั้น เริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ 5 และได้ก่อตั้งขึ้นเป็นรูปธรรมจากการสร้างศาลฟูชิมิอินาริ ที่ตีนเขาอินาริในปีค.ศ. 711 ต่อมาในยุคเอโดะ เทพอินาริได้ขยายขอบเขตความศรัทธานับถือไปเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองช่างตีดาบและพ่อค้า นักแสดงและหญิงคณิกา ขอพรเพื่อรักษาโรคเจ็บคอ โรคฟัน และกามโรค ศาลเจ้าใหญ่ที่เขาฟูชิมิได้ขยายขึ้นไปใหญ่โตจนถึงยอดเขา เสาโทริอิที่เรียงรายมากขึ้นตามแรงศรัทธาบริจาค จนได้ชื่อว่า เซมบงโทริอิไทชะ หรือศาลเจ้าใหญ่โทริอิพันต้นค่ะ เทพอินาริ มีจิ้งจอกคิสึเนะเป็นผู้รับใช้ส่งสาร ผู้นับถือเทพอินาริจึงนับถือจิ้งจอก โดยเฉพาะจิ้งจอกขาว ว่าเป็นเสมือนตัวแทนองค์เทพอินาริด้วยเช่นกัน แต่ตัวองค์เทพอินาริที่ไร้เพศนั้น มักจะถูกวาดภาพแทนด้วยภาพสตรีร่างท้วม แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และความมีเมตตานั่นเองค่ะ
คิสึเนะหรือปีศาจจิ้งจอก มีทั้งที่เชื่อว่าเป็นเทพข้ารับใช้ของเทพอินาริ และพวกที่เชื่อว่าเป็นปีศาจร้าย เชื่อกันว่าคิสึเนะจะมีหางเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหางทุกๆ100 ปี ซึ่งพลังจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และหากมีครบ9หาง จะมีพลังมหาศาลและฉลาดอย่างยิ่ง คิสึเนะหรือจิ้งจอกของเทพอินาริมีชื่อว่าเมลบุ เป็นจิ้งจอกสีขาวสองตน ตามตำนานกล่าวว่า หญิงนางหนึ่งชื่อชิโนะเมียวบุ อ้างว่าเธอได้พบกับสามีเพราะคิสึเนะของเทพอินาริ จิ้งจอกของเทพอินาริจึงได้ชื่อว่าเมียวบุนั่นเองค่ะ ในสมัยก่อนนั้น คิสึเนะจะโผล่มาให้เห็นตามบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ชาวบ้านจึงคิดกันว่าต้องเป็นผู้รับใช้ของเทพอินาริเป็นแน่ บ้างก็ว่าสุนัขจิ้งจอกจะออกมาช่วยจับหนูที่คอยกัดกินทำลายพืชพันธุ์ให้ ถึงสุนัขจิ้งจอกจะไม่ใช่เทพเจ้า แต่ภายในศาลเจ้าก็มักมีรูปปั้นจิ้งจอกวางไว้ จึงเรียกว่าเป็นตัวตนที่ใกล้ชิดเทพเจ้าเลยค่ะ เชื่อกันว่าสุนัขจิ้งจอกชอบทานอาบุระอาเกะ ซึ่งเป็นเต้าหู้ฝานแผ่นบางๆทอดด้วยน้ำมันค่ะ ดังนั้นจึงมักมีคนนำอาบุระอาเกะมาถวายสุนัขจิ้งจอกที่ศาลเจ้าอินาริ และยังเป็นที่มาของการเรียกซูชิที่ห่อด้วยอาบุระอาเกะว่า อินาริซูชิ ส่วนอุด้งที่ใส่อาบุระอาเกะก็เรียกว่าคิสึเนะอุด้งค่ะ คิสึเนะสามารถจำแนกได้หลายแบบ มีดังนี้ค่ะ
เบียโคะ ฮาคุโคะ จิ้งจอกที่มีขนสีขาว เป็นจิ้งจอกที่เรียกความสุขให้คนหลายต่อหลายคน เป็นจิ้งจอกทิพย์ บ้างก็ว่าเป็นตัวแทนของเทพอินาริ คุโรคิสึเนะ จิ้งจอกที่มีขนสีดำ อาศัยอยู่ทางทิศเหนือ เชื่อว่าเป็นการลงมาจุติของกลุ่มดาวเหนือทั้งเจ็ด หรือกลุ่มดาวกระบวยใหญ่ จะปรากฏกายขึ้นต่อเมื่อจักรพรรดิองค์ใดเหมาะสมที่จะนำพาความสงบสุขมาสู่บ้านเมือง เป็นจิ้งจอกที่จะนำมาซึ่งลางดี คิงโคะ กิงโคะ จากคำพูดที่ว่า ทองคือขั้วบวก เงินคือขั้วลบ ทองคือพระอาทิตย์ เงินคือพระจันทร์ จิ้งจอกสองตัวนี้เปรียบเป็นตัวแทนของหลายๆสิ่ง เป็นจิ้งจอกทิพย์ประเภทหนึ่ง เซงโคะ ชื่อเรียกจิ้งจอกทิพย์ที่มีอายุขัยมานานกว่า 1,000 ปีขึ้นไป การที่จะกลายเป็นตัวตนทิพย์หรือตัวตนชั่วร้ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของจิ้งจอกเอง เทงโคะ จิ้งจอกทิพย์ที่มีอายุขัยมานานกว่า 1,000 ปีขึ้นไป มีพลังแห่งเทพเจ้า หรือพลังแห่งชินโตสิงสถิตอยู่ และได้กลายเป็นเทพเจ้า ครอบครองญาณทิพย์แห่งการพยากรณ์ ซึ่งสามารถทำนายได้ทุกสิ่ง เป็นจิ้งจอกที่มีสี่หาง คูโคะ เทพจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่ หรือเทพจิ้งจอกโอกามิ มีอายุขัยมานานมากกว่า 3,000 ปี ซึ่งแสวงหาพลังแห่งชินโตอย่างอิสระ ประพฤติชอบอย่างต่อเนื่องมากกว่าช่วงที่เป็นเทงโคะ เป็นจิ้งจอกไร้หาง คิวบิโนคิสึเนะ หรือจิ้งจอกเก้าหาง จากปีศาจจิ้งจอกที่กลายเป็นมนุษย์ได้โยโคะ หรือจิ้งจอกทิพย์เซงโคะที่อยู่มาเนิ่นนานจนแตกฉานในพลังแห่งชินโต ในที่สุดหางก็เริ่มแยกออก เมื่อมีหางทั้งเก้าจึงกล่าวได้ว่าเป็นจิ้งจอกเก้าหาง
ปัจจุบันเรามักจะพบเห็นตัวละครในเกมหรืออนิเมะที่นำตำนานและลักษณะของเทพอินาริกับคิสึเนะมาใช้เป็นต้นแบบอยู่บ่อยๆ เช่น มิเคสึจากเกมองเมียวจิ คามิคิอิซุโมะและอุเคกะมิเคะจากอนิเมะและมังงะเรื่องอาโอโนะเอ็กซอร์ซิส อุคาโนมิทามะ จากอนิเมะ อินาริคงคงโคอิโรวะ อุคาซามะ จากมังงะโนรากามิ เรื่องราวของศาลเจ้าอินาริกับภูตจิ้งจอกกินทาโร่และฮารุ จากอนิเมะ กิงกิสึเนะ ดาบบูชาเทพอินาริ โคกิสึเนะมารุ จากเกมและอนิเมะโทเคนรัมบุ โทโมเอะ จากอนิเมะ คามิซามะฮาจิเมะมาชิตะ โคคุริซัง จากอนิเมะ กุกุเระโคคุริซัง และอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้หยิบมาพูดถึงในคลิปนี้ ทุกท่านก็อย่าลืมไปลองหารับชมกันดูนะคะ เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงคือศาลเจ้าของเทพอินาริค่ะ
ศาลเจ้าเทพอินาริ ศาลเจ้าเทพอินารินะคะ เป็นศาลเจ้าชินโตที่ตั้งอยู่ในเขตฟูชิมิ เกียวโต ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งศาลเจ้านี้นะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ตัวศาลเจ้าเองเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาที่มีชื่อเหมือนเทพอินาริเลยค่ะ นั่นก็คือภูเขาอินารินั่นเอง ซึ่งรอบเชิงเขาเนี่ยก็ยังมีศาลเจ้าเล็กๆตั้งอยู่มากมายตลอดระยะทาง 4 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งผู้เข้าชมเนี่ยสามารถเดินเท้าและเยี่ยมชมได้ตลอดระยะทางเลยค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ถือเป็นศาลเจ้าใหญ่ ซึ่งเป็นต้นแบบของศาลเจ้าเล็กๆที่บูชาเทพอินาริทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ซึ่งมีอยู่มากกว่า 32,000 แห่งเลยค่ะ ชาวญี่ปุ่นเองนะคะ นับถือเทพอินาริในด้านการอุปถัมภ์ค้ำชู และส่งเสริมความเจริญในการงานและกิจการ จึงมีความเชื่อว่าหากบริษัทใดได้บริจาคเงินเพื่อสร้างเสาโทริอินะคะ ก็จะทำให้บริษัทรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้า และยังเป็นสิริมงคลแก่บริษัทอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีการจารึกชื่อไว้ข้างหลังเสานะคะ ว่าใครหรือบริษัทใดเป็นผู้บริจาคเงินเพื่อสร้างเสาต้นนี้ แต่ถ้าหากต้องการบริจาคเงินเพื่อสร้างเสาโทริอิเฉพาะบุคคลก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งการบริจาคเงินเพื่อสร้างเสาโทริอิเนี่ยก็มีตั้งแต่เสาต้นเล็กๆหลักร้อยเยนไปจนถึงเสาต้นใหญ่ๆหลักล้านเยนเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ให้ความสำคัญกับการปลูกข้าวค่ะ โดยมีความเชื่อว่าในรวงข้าวนะคะ จะมีเทพเจ้าสถิตอยู่ จึงมีการทำพิธีกราบไหว้บูชา จนกลายมาเป็นศาลเจ้าอินาริ ที่สถิตของเทพเจ้าแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร อุคาโนมิทามาโนะคามิค่ะ ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริไทชะนะคะ ถือเป็นศูนย์กลางของศาลเจ้าอินาริทั่วประเทศ มีผู้คนมาสักการะมากมาย ในฐานะเทพเจ้าแห่งการเกษตร การค้า และอุตสาหกรรม ชาวต่างชาติมักจะมาชมความงามของเซมบงโทริอิ ซึ่งก็คือเสาโทริอิพันต้นที่เรียงตัวทอดยาวกว่า 4 กิโลเมตร ตามแนวเชิงเขาอินาริค่ะ ซึ่งที่ผู้คนต่างบอกว่าสวยงามและดูขลังมากๆเลยค่ะ และในทุกปีนะคะ ระหว่างวันอาทิตย์ที่ใกล้วันที่ 20 เมษายนที่สุด จนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม จะมีงานเทศกาลอินาริ ซึ่งเป็นงานเทศกาลแบบดั้งเดิมที่ใหญ่ที่สุดของศาลเจ้าฟูชิมิอินาริไทชะค่ะ ก็จะมีผู้ชายจำนวนมากนะคะ มาร่วมกันแบกศาลแก้วมิโคชิอันแสนสวยงาม 5 หลังค่ะ ซึ่งที่ผู้คนว่ากันว่าใหญ่แล้วก็หนักที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีการแห่ไปตามทางเป็นที่น่าประทับใจและน่าไปชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ถัดไปเป็นหัวข้อของคำศัพท์ และนี่คือคำศัพท์ที่ทางกลุ่มเราจะมานำเสนอในครั้งนี้ คำแรกคือคำว่าคิสึเนะมีความหมายว่าสุนัขจิ้งจอก โดยมีความเชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นคือข้ารับใช้ของเทพอินาริ ต่อไปคือคำว่าโฮฟุ มีความหมายว่าความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ต่อไปคือคำว่าโยไค มีความหมายว่าภูตผีปีศาจ ต่อไปคือคำว่าเมกามิ มีความหมายว่าเทพธิดา คำสุดท้ายคือคำว่าไทชะ มีความหมายว่าศาลเจ้า
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Just like.